มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านแห่ใส่บาตรพระโตโน่ออกบิณฑบาตวันแรกหลังบวช เมื่อวันที่ 9 มกราคม โตโน่ภาคิณคำวิไลศักดิ์เข้าพิธีอุปสมบทหมู่ ร่วมกับเพื่อนที่ร่วมโครงการ One Man and the River ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะคะ โดยเป็นการบวชทดแทนคุณผู้บริจาค 87 ล้าน โดยมีวิธีที่เรียบง่าย เริ่มแห่นาคตั้งแต่เวลา 8:30 น.และเข้าพิธีอุปสมบทภายในโบสถ์เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ได้รับฉายาทางธรรมว่า สุทธสัทโธ มีความหมายว่าผู้มีศรัทธาอันบริสุทธิ์ ล่าสุดวันที่ 10 มกราคม ที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พระเทพวรมุนีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 นำคณะสงฆ์วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารพร้อมด้วย พระโตโน่ แล้วก็พระสงฆ์ที่ร่วมอุปสมบทหมู่ออกบิณฑบาตตามถนนสายต่างๆ ภายในอำเภอธาตุพนม โดยมีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ